วันนี้พระครูบาพ่อเมตตานะครับ ในสุขโลกคำมันเป็นมังคละคือแก่พระครูบาชยาปฐพีอันเป็นพระลูกศิษย์ เป็นมังคละ มงคลที่สุดทุกประการ อาจารย์สายันเตรียมน้ำหยาดไว้เยอะหน่อยนะสำหรับที่กรวดน้ำเตรียมน้ำน้ำไว้เยอะๆหน่อยเอาไว้ข้างหลังก็ได้เดี๋ยวค่อยมาทีหลัง วันนี้สมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้า เมืองยองได้เมตตาเดินทางมา ถวายการต้อนรับ สมเด็จอาชญาธรรมอากาโมลีวัดมหาราชธานีโมโขเมืองมหิยังกนครนะครับเด้อ เจ้าหน้าที่สอบโลกกลางให้สมเด็จด้วยนะครับเด้อ ครับวันนี้ครูบาจะได้นำตาสมเด็จอาชญาธรรมนะครับ
บังใส่ในไหนวะ เมพันเตมายากะตังเอาเก็บให้กูว่าพ่อเก็บในรถ สามินากะตังยัง สา สาธุ วันตามิพันเต
สาธุ วันนี้พระครูบาพ่อบุญชุ่ม ได้อนุญาตให้เข้าสู่พิธีการวันนี้ในวันตาสมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้า อากาบุรีมหาราชฐานหลวงโมโขเมืองมหิยังกนครเมืองยอง ได้เมตตานำเป็นประธานพระครูบาพ่อบุญชุ่มได้ ถวายการสีมาคารวะวันตาน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้หลวงพ่อพระครูวิสุทธิเขมรัตน์พระครูมโนบุญญากรได้เข้าถวายความเคารพนะครับเออ อ่าถือเป็นมังคละในการประกอบพิธีการอันสมพระคุณนี้ อ่าเป็นมงคลสืบไปนะครับ ครับวันนี้อันดับแรกในเบื้องต้นจะได้ขอนิมนต์พระครูบาชยาปัทภี การเป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดดอยดวงแก้วสัพพัญญูจำเริญอายุวัฒนมงคลสามสิบสามปี ได้จุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าพระพุทธปฏิมากร องค์พระพุทธมหาจยะเนมุนีอันได้พระปนาตั้งไว้ยังหน้าพระมหาเจติยธาตุเจ้าสัทธาสาธุชนประนมมือขึ้นเนอ สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตั้งจิตให้เป็นสมาธิบัดนี้พระครูบาชยาปัทภีชยรัตนจิตโต แห่งวัดดอยดวงแก้วสัพพัญญูแม่ขจารเวียงป่าเป้าตรงหน้าได้ปูจาธูปเทียนสองหน้าพระแก้วเจ้าทั้งสามประการแล้วต่อจากนี้ไปจะเป็นการตามเตียนอันเป็นมังคละบนสัตตบริพันธ์ เล่มที่หนึ่งจะได้ขอเรียนเชิญท่านเจ้าสัวธนอาตรีทิติพันธ์รัตนมหาอุบาสกจุดเล่มที่หนึ่งสาธุชนประนมมือไว้นะครับเป็นอุดมมงคลตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้ดีบุญบารมีจะบังเกิดขึ้นนะครับวันนี้ท่านเจ้าสัวธนอาตรีทิติพันธ์จุดเล่มที่หนึ่ง เล่มที่สองในเชิญแม่เลี้ยงวินภารัตนากิจได้น้อมจิตอธิษฐานจุดเล่มที่สองอันเป็นอุดมมงคลครับ วันนี้อธิษฐานบุญบารมีเป็นบุญศักดิ์ศรีและเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์น้อมจิตอธิษฐานนะครับ ลำดับต่อไปในนามของพ่อเมืองเวียงป่าเป้าเชิญท่านพงศักดิ์เพชรพงแก้วท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ